เมื่อกี้กระเป๋าเงินวางไว้ตรงนี้มีท่านมารับไปแล้วเหรอครับ
รับไปแล้วครับครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับรถทะเบียนกต121125ยโสธรนะครับขอให้ท่านเลื่อนรถท่านออกไปสักเมตรหรือ2 เมตรนะครับเพราะว่าขวาเข้ารอบแรกนะครับรู้เท่าไหร่นะครับผมจะขออนุญาตเชิญท่าน อาจารย์ ดร.สมพรดวนใหญ่นะครับท่านได้พบปะกับพี่น้องหน่อยนะครับเนี่ยท่าน <laughs> ครับผม
ครับกราบเรียนท่านคณะกรรมการแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับก็ดีใจครับที่เห็น ชาวบ้าน
ครับ14ตัวสุดท้ายนะครับหมายเลข2ครับยกมือด้วยครับ อยู่ต่อนะครับหมายเลข3หมายเลข4หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11หมายเลข12และตัวสุดท้ายที่ได้อยู่ต่อนะครับคืออ๋อไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับหมายเลข14หมายเลข16หมายเลข17อยู่ต่อนะครับหมายเลข21หมายเลข24ครับอยู่ต่อนะครับนอกนั้นนะครับนำควายของท่านไปพักผ่อนนะครับ
ครับโปรเมนโบงามนะครับต่อไปเนี่ยโอ้ยตอนซ้อนเนาะครับแต่ณวันนี้นะครับเราจะคัดเลือกให้เหลือเพียง5ตัวนะครับเป็นสุดยอดณวันนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นควายที่เดินออกสนามนะครับ ลองไปถามราคาเบิ่งนะครับนะว่าโตเท่าไหร่ <laughs> ครับและก็ที่สำคัญนะครับควายที่จะประมูลวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับท่าน นายกสมาคมรักและพัฒนาควายไทยนะครับท่านทศพรศรีศักดิ์นะครับมาถึงแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ ท่านอดีตรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ ก็ ระหว่างนี้นะครับก็มีการนำควายออกจากเวทีนะครับ ก็ น้ำหนัก ความส่วนสูงไม่เกิน140 เซนติเมตรนะครับท่านจะเห็นว่าควายรุ่นเล็กนะครับ
ครับทวนนะครับที่อยู่นะครับหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11หมายเลข12หมายเลข14หมายเลข16หมายเลข17หมายเลข21หมายเลข24นะครับท่านอยู่นะครับท่านดูหมายเลขของท่านด้วยนะครับ
ดูหมายเลขตัวเองนะครับ
ท่านเข้ารอบเลยเหรอ
เกือบขึ้นรถแล้วนะนี่เกือบที่จูงขึ้นรถแล้วนะท่านเนี่ย
ผมบอกแล้วนะครับท่านจูงควายท่านทุกท่านนะครับให้ดู กรรมการนะครับอย่ามาดูกองเชียร์นะครับให้ท่านดูกรรมการนะครับเวลาท่านจูงควาย นะครับ
กุญแจรถท่านใดหาย
ในเรื่องของการฝังไมโครชิป ได้วางระบบในเรื่องของการพัฒนาควายไทยไว้ให้เรามากมายหลายเรื่องนะครับต้องขอบพระคุณท่านอยากจะปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังใจท่านเกษียณแล้วแต่ยังหนุ่มนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์สมพร ดวนใหญ่ครับ พี่น้อง อุบลเรานี่แหละเพราะเป็นคน ศรีเกียรติแต่ว่าบ้านติดกันกับอุบลเราท่านเป็นครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองอุบลเพราะท่านเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับครับขอบคุณท่านประธานครับครับ
ครับในช่วงนี้ก็ ช่วงที่กรรมการให้ควายเดินอยู่นี่นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านอดีตนายกนะครับท่านทศพรศรีศักดิ์นะครับได้ พบปะพี่น้องเรานะครับท่าน
ครับขออนุญาตนะครับท่านไม่ต้องจูงควายชิดกันมากนะครับเพราะว่าทิ้งระยะห่างสักหนึ่งช่วงตัว
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเลี้ยงควายและคนรักควายทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าโอ้โหคนเยอะอีกวาระหนึ่งนะครับเพราะจัดงานประกวดควายที่ไหนพี่น้องคนรักควายคนเลี้ยงควายมากัน
นะครับ
มากมายมหาศาลขนาดว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนนะครับผมก็ มาเพื่อให้กำลังใจพี่น้องชาวอุบลและก็พี่น้องคนเลี้ยงควายทั่วประเทศ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยและก็อนุกรรมการสมาคมที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้มแข็งมากครับ ปีนี้จัดประกวด ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการยกระดับของการประกวดครั้งแรกนะครับที่มีการใช้ใบพันประวัติเรียกว่าอายุมาเทียบรุ่นแล้วก็มีการประกวดครั้งควายในอุบลทราบว่าเมื่อวานก็ยิ่งใหญ่มากมีควายงามๆเยอะวันนี้ก็เป็นรุ่นโอเพ่นนะครับก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับผมก็หวังว่าเมืองอุบลนั้นจะ เขาเรียกว่าตอกเสาเข็มการประกวดควาย ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ให้เกิดเป็นครั้งที่สองนะครับก็หวังว่าการพัฒนาควายไทยนะครับ จะก้าวไกลสู่สากลและก็นำพาพี่น้องคนเลี้ยงควายนั้นให้มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่สวยงามเราต้องนำพาควายไทยให้ก้าวไกลสู่สากลนะครับเป็นควายไทยมรดกไทยมรดกโลกและอยู่คู่กับประเทศไทยและก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนเลี้ยงควายและก็เกษตรกรที่อยากจะมาสัมผัสอาชีพนี้ตลอดไปนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยจากการเลี้ยงควายและก็โชคดีปีใหม่ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงตบมือขอบคุณท่านทศพรศรีศักดิ์นะครับ ครับน่าจะเป็น3แถวนะครับ2แถวไม่หมดครับน่าจะเป็น3แถวนะครับ ก็ฟังกรรมการนะครับว่าจะให้ควายตัวไหนอยู่จุดไหนนะครับ ครับก็ เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นการจัดระเบียบควายภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จัดเป็นรุ่นเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับก็รุ่นแรกนะครับรุ่นอายุ8ถึง12 เดือน8 9 10 11 12ห่างกัน 5 เดือน
เริ่มมีใบพันประวัติแล้วใช่ไหมครับ
ครับมีนะผู้ใดให้แล้วก็ไปอ้าวได้ข้อมูลแล้วเชิญมาเชิญเลยครับ
ครับควายตัวนี้ก็ เป็นควายของท่านรองผู้กำกับสภ.ศรีเมืองใหม่นะครับ ควายตัวนี้ เป็นลูกของใหญ่ห้างนา นะครับ ความสูง
ท่านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีพอโตขึ้นกลับเป็นคนจังหวัดยโสธร เพราะว่าเมื่อก่อนจังหวัดยโส
พันครับผู้พันพิพัฒน์นะครับน้อยเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจาก อุดรนะครับ จากอุดรมาอุบลนี่โอ้จากโลกครับ
คือผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ผมขี่เรื่อยๆนะครับพี่น้องผมอยากหยุดตรงไหนผมก็หยุดเห็นควายสวยผมก็หยุดดูเห็นพี่น้องเกี่ยวข้าวผมก็หยุดคุยกัน ผมอาจจะใช้เวลานานหน่อยท่านอาจจะเดินทางจากอุบลมานี้ก็แค่6 ชั่วโมงผมอาจจะใช้เวลา12 ชั่วโมงก็สบายๆครับ
จากนักบินนะครับ
<laughs>
มาบิดมอเตอร์ไซค์บนหาเสือเนาะจากนักบินนะครับมาเดี๋ยวคนที่บอกฟังว่า เคยอยู่ใส่นะครับเป็นงานอยู่ใส่ตอนเกษียณแล้ว
คือ
อยากมีความสุขและแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะควายเนี่ย
ครับผมคือพี่น้องในช่วงที่ผมเป็นนักบินผมไปทั่วประเทศไทย แต่ผมไปในทางอากาศนะครับยกตัวอย่างภูกระดึงผมขึ้นเป็นร้อยครั้งแต่ผมไม่เคยเดินขึ้นเลย เส้นทางในภาคพื้นดินผมไม่รู้จักนะครับ ก็เลยช่วงเกษียณช่วงเลี้ยงควาย งานประกวดควายที่ไหนผมก็ไปและถ้าเป็นไปได้ผมจะไปทางมอไซค์ผมก็จะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเมื่อก่อนผมเห็นแต่ภาพมุมสูง เบื้องบนนะครับตอนนี้ผมได้เห็นข้างล่างก็จะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ มีบางช่วงผมได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท ได้ทำหน้าที่นักบินในขบวนเสด็จก็ได้ตามพระองค์ไปในถิ่นทุรกันดารหลายแห่งแล้วก็มี หลายตัวนะครับที่เสียนเขาคัดเลือก แล้วก็ส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้รับรางวัล
ครับก็ บรรยากาศเริ่มจะเข้มข้นแล้วนะครับเราก็สังเกตมือกรรมการนะครับกรรมการ3ท่าน แล้วก็ ผู้ประสานงานนะครับท่านก็จะให้ดูนะครับยังเรียกว่าสั่งนะครับต้อง
อย่าง
ดูมือของกรรมการที่สำคัญนะครับหัวหน้าเอกกุลพัฒน์นะครับท่าน ใส่หมวกสีขาวนะครับ
พัฒนานะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องมีแม่ใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ว่าขันผู้ใดทุนหลายก็ซื้อแม่ใหญ่ก็ดีครับยางเร็ว ทางรัฐครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องแม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อย่าง อันนี้โฆษณาเจ้าของจังหน่อย <laughs> ควายแม่140นะครับแต่ให้ลูกสูงถึง170ก็มีนะครับพี่น้อง
ครับเห็นด้วยครับทำไม
ครับ
คือควายบางตัวนะครับทำไม
เราจะมอบรางวัลไปพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เตรียมผู้มอบรางวัลด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นให้กรรมการได้ทานข้าวเที่ยงแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับ
ผมว่าเอาอย่างนี้นะครับอาจารย์สมัยครับ ใช่ไหมเอาอย่างนี้แล้วกัน ระหว่างที่กรรมการมากินข้าวนะให้ควายเข้ามาเลยมารอไว้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆจะได้มาโชว์นะครับควายรุ่นต่อ120,000นะครับเจ้าหื่นนะครับเจ้าหื่นหรือห้างนา หรือห้างทองนะครับซึ่งเป็นลูก ใหญ่ห้างนากับแม่ เป็นลูกของเพชรอุดรนะครับใหญ่ห้างนากับเพชรอุดรนะครับ
ครับตกลงว่าผมถามผู้ตัดสินแล้วนะครับก็ทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากรุ่นนี้เสร็จนะครับเราจะมอบรางวัลไปพร้อมเลยใช่ไหมครับ ครับขอบคุณครับเพราะฉะนั้นเตรียมผู้มอบรางวัลเลยนะครับพี่น้องครับ 5ตัวสุดท้ายเข้ารอบมาแล้วนะครับ
สำหรับรางวัลที่หนึ่งนอกจากจะได้ถ้วยได้เงิน ได้ผ้าคลุมหลังแล้ว หนักรุ่นเล็กนี่นะครับเพราะควายจำนวนมาก
มันก็จะนานอยู่แค่รุ่นจูเนียร์นี่แหละครับรุ่นร้อยไม่เกิน140นานนะครับเพราะว่าควายมีเยอะ
ครับ
อ๋อ ในรุ่นนี้นะครับก็กราบเรียนเชิญท่านนายกนะครับท่านนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับตอนนี้ท่านยังรักษาการอยู่นะครับท่านจะมอบรางวัลในควายรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้เดินนะครับเดินให้ดูอีกแล้วนะครับ เดินรอบพาตัวสุดท้ายนะครับก็คงรวมคะแนนตัดสินเลยนะครับ
ครับกุญแจรถมีผู้มารับแล้วนะครับขอบคุณผู้ที่นำส่งตอนนี้เจ้าของมารับแล้วครับ
เนี่ยตอนนี้ควายกำลังโชว์กล้ามเนื้อนะครับเนี่ยที่ถ่ายมูลเนี่ยคือโชว์กล้ามเนื้อขานะครับ โทรอีกแล้วนะครับแม่กลัวได้เปรียบ แม่ตรงนี้ประกวดเสร็จปุ๊บก็จะมอบรางวัลแล้วก็ย้ายควายที่จะประมูลตัวนี้เข้าไปแทนที่เวทีที่2เพื่อให้เวทีที่1ควายแม่พันธุ์เข้าไปเตรียมเข้าประกวดนะครับควายรุ่นเพศเมียนะครับ เข้ามาทดแทนนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับว่าให้ท่านเตรียมควายท่านอยู่ในซุ้มไว้นะครับถึงเวลาก็จูงมาเลยครับ
ครับ เป็นการวางแผนไว้เพื่อไม่ให้ ช่วงปฏิบัติจะขลุกขลัก
ครับ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ พอดีต้องดูละเอียดนะครับเพราะว่า ฝ่ายค่อนข้างจะ สูสีกันนะครับ อาจจะมีข้อดีเด่นคนละอย่างที่มันมาข่มกันนะครับ ดูสองตัวนี้ก่อนนะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น ดูผิวพรรณเหมือนกับควายจริงๆมันก็อยู่รุ่นเดียวกันนะครับแต่เราต้องยอมรับว่า อายุรุ่นนี้นะครับเป็นฟันน้ำนมนะครับซึ่งบางตัวอาจจะปีหนึ่งบางตัวก็อาจจะ2 ปีกว่าๆด้วยซ้ำนะครับเพราะมันแรงอายุมันจะห่างกันเป็นปีนะครับ แต่ว่า เราก็พิจารณา ตามมาตรฐานตามเกณฑ์ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับก็เสียงขาดขาดหายหายนะครับ ควายสองตัวนี้นะครับ คณะกรรมการ ก็ได้เปรียบเทียบนะครับ ควายหมายเลข 12หมายเลข12กับหมายเลข16นะครับ ถูกไหม โอเคหมายเลข12กับหมายเลข16นะครับ ถ้าเราดูเรื่องของ มันอยู่รุ่นเดียวกันคือเราเถียงไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยวัยเนี่ยอาจจะต่างกันเหมือนผมว่าอย่างน้อยๆก็6 เดือนหรือไม่ก็อาจจะเกือบปีนะครับ คณะกรรมการดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับตัวนี้ ขนยังเหลืองๆอยู่เนาะนะครับความโดดเด่นของควายหมายเลข12เนี่ยนะครับคือเขามีโครงสร้างที่ดีมากนะครับวันนี้ด้วยอายุ ด้วยอายุเขาอาจจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับอาจจะน้อยกว่าเพื่อนแต่ว่า เขาอาจจะยังไม่เต็มดีเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะในส่วนของข้างหน้านะครับแต่ความโดดเด่นของเขาก็คือโครงสร้างนะครับเรื่องของกระดูกเรื่องของการยืนแข้งขาเนี่ยแข็งแรงช่วงตัวยาวหลังตรงนะครับแล้วที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ในเรื่องของบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายถ้าเรา มองด้านข้างอย่างเงี้ยโอเคแหละควายอายุขนาดนี้ยังไม่มีกล้ามเนื้อที่ว่าโชว์เด่นชัดนะครับแต่วันนี้อายุขนาดนี้เรา ก็ถือว่าเขา ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ มองจากด้านหลังเนี่ยนะครับ เรื่องของกล้ามเนื้อโคนขาเนี่ยเขาโค้งสวยมาจับลงมาลึกมากนะครับ แล้วก็ก้น กระดูกก้นกบลาดลงมา ท้ายเนี่ยค่อนข้างจะ กลมกลืนนะครับอันนี้เขาก็ยังไม่ ต้องรออายุนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นควายที่ยืนได้ดีนะครับแข้งขาแข็งแรงและโครงสร้างดีมีความยาวของลำตัวหน้าตาดีนะครับการยืนนี่เป๊ะเลยนะครับ ส่วนหมายเลข16นะครับหมายเลข16ถ้าเรามองอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะให้เพิ่มเรื่อง ความแข็งแรงของขาคืออาจจะมีการออกกำลังกายเยอะๆนะครับเดินให้เยอะๆนะครับ ส่วนของท้ายนี่ก็ถือดีอันทะก็ดีนะครับ วันนี้ถ้าว่าเทียบความสมบูรณ์ผมว่า ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเท่าไหร่ตัวนี้สมบูรณ์กว่านิดนึงนะครับเรื่องของความสมบูรณ์นะครับส่วนการยืนเนี่ย เหมือนที่ผมว่าผมอยากเห็นว่ามันยืนตั้งฉากกับพื้นนะถ้ามองด้านข้างนะครับใน เรื่องความแข็งแรงของหลังเนี่ยเพิ่มหน่อยนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายเหมือนเดิมเพราะว่าคือการยืนของขาเนี่ยยังคณะกรรมการยังเห็นว่ามันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะครับวันนี้คณะกรรมการเลยตัดสินให้ หมายเลข16เนี่ยได้อันดับที่5ครับ หมายเลข12ได้อันดับที่4ครับ เสร็จแล้วเหลือควาย3ตัวนะครับ เหลือควายอยู่3ตัว สำหรับหมายเลข3เนาะหมายเลข3นะครับ ถ้าเราดูความลึกของลำตัวเนี่ยตัวนี้กินขาด แน่นอนนะครับความลึกของลำตัวดี นะครับ ส่วนของกล้ามเนื้อสะโพกก็ดีนะครับ ลาดรับยาวนะครับ การยืดของกล้ามเนื้อก็ ลงมาลึกถึงโคนขาดีนะครับ แต่กรรมการ มีข้อคอมเมนต์อยากเห็นเพิ่มนะครับ เพิ่มในเรื่องของ การยืนที่มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยเนาะนะครับ ยืนที่มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ก็คือการเต็มของวงรอบอกตรงนี้นะครับ เพราะท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับควายอายุน้อยมันยังสร้างกล้ามเนื้อได้อีกนะครับส่วนนี้มันยังไม่เต็มเท่าที่ควรนะครับ เราจะมองดูว่า อีกอย่างหนึ่งการ ควายที่มันอายุน้อยๆนะครับหย่านมมาใหม่ๆหรืออาจจะหย่านมมาเป็นช่วงปรับตัวของการกินอาหารหยาบนะครับไม่ขึ้นอยู่กับน้ำนมแม่มันแล้วนะครับ อยากจะให้ดูเรื่องของความกระชับของพุงมันนิดนึงนะครับถ้ากล้ามเนื้อพุงมันกระชับขึ้นเนี่ยมันก็จะดูดีกว่านี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็หมายเลข7นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างจะ หลังตรงลำตัวยาวนะครับ ตัวนี้แข้งขาดีนะครับแข็งแรงขาหลังก็แข็งแรงนะครับหลังตรงดีนะครับ ถ้าอยากให้เติมเต็มนิดเดียวนะครับ ในเรื่องของตรงเนื้อตรงโคนหางนี่นิดหนึ่งนะครับแต่เหมือนที่ผมว่าเหมือนคอมเมนต์ตัวที่แล้วนะครับหมายความว่าควายพวกนี้ คำว่าควายจะเต็มวัยจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีก็คือตอนอายุเขา3 ปีอัพขึ้นไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ช่วงกระดูกกำลังเจริญเติบโตตัวนี้ค่อนข้างจะหลังตรงดีนะครับถ้าเรามองด้านหลังเนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับกล้ามเนื้อของขาเนี่ยจับลงมาหรือโค้งมนได้ชัดเจนนะครับแต่ตินิดนึงไม่ใช่ติหรอกก็คือถ้าอยากเติมเต็มตรงนี้นะครับเรื่องของโคนหางนี่แหละนะครับเพิ่มหน่อยนะครับ การยืนก็โอเคนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่เหลือ ตัวนี้ใครเห็นก็ จุดโดดเด่นของคือความกลมกลืนของร่างกาย ความหล่อ ร่างกายดีหมด แข้งขาดี กระดูกดี ความกลมกลืนของร่างกายดี แต่วันนี้ ก็พูดตรงๆเลยแล้วกันเนาะ เวลาเดินเนี่ยเขายังมีปัญหาอยู่ เนาะผมทราบนะครับ เดินมีปัญหาอยู่นะครับ เป็นควายที่รูปร่างดีมากเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับแต่การเดินของเขายังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้น วิธีแก้ไขก็คือเราต้องไป เพิ่มการออกกำลังกายการเดินตัวนี้เป็นควายที่ ได้สัดส่วนนะครับกลมกลืนสมส่วนกระดูกใหญ่ ดูสวยไปหมด นะครับ มีปัญหาอยู่การเดินนะครับต้องไปฝึกแล้วก็ผมก็อยากแนะนำนิดนึงนะครับ สังเกตดูควายตัวนี้เขาจะ จูงตัวอื่นเขาจะไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ตัวนี้มันจะหลับตาตลอดเลยคือเขากลัวมากผมว่า มันผูกใจเจ็บกับอะไรมาหรือเปล่าที่ฝังใจเขานะครับเพราะฉะนั้น เราต้องพูดเพราะกับเขานะครับถ้าครับได้ก็ครับนะถ้าจ้าได้ก็จ้า พาเขาไปดีๆนะครับ ตัวนี้เสียดายโอกาสนะครับ ก็พัฒนาเรื่องของการเดินอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับแข้งขาก็แข็งแรงดีแต่จังหวะการเดินเขายังไม่ได้เนาะ คณะกรรมการลงความเห็นใน3ตัวนี้นะครับวันนี้ก็เลยมอบ ที่1นะครับ ให้แก่หมายเลข7ครับ ที่สองหมายเลข4ครับ ที่สามหมายเลข3ครับผม ที่สี่หมายเลข12ที่ห้าหมายเลข16ครับ
ครับ
ครับ
รางวัล
ก็กราบเรียนเชิญท่านนายกนะครับเป็นคนมอบรางวัลนะครับให้คุณลุงขานนะครับแต่ละตัวนะครับ
ชนะเลิศ ครับ เริ่มจากรางวัลที่5นะครับ
รางวัล